บาบา บาดาดา บาดา บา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  บาบา บาบา บาดาดา ดา บาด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 า ดาดา ทบทวน เห็นใจ หากเยื่อใย เธอนั้นยังมีให้กัน อย่าริดรอน ความสัมพันธ์ หลบหน้ากันอย่างนี้มันได้อะไร อย่าบอกฉันว่าให้ไป อย่าผลักไสได้หรือเปล่า ความรักระหว่างเรานั้นยังไม่ถึงคราวต้องเดินจากกัน ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ ไม่เข้าใจ เหตุผลใด ทำให้เธอ ต้องเฉยและชาอย่างนี้ อย่าเงียบไป บอกฉันที หากไม่ดี ก็พร้อมจะแก้ตัว อย่าบอกฉันว่าให้ไป อย่าผลักไสได้หรือเปล่า ความรักระหว่างเรานั้นยังไม่ถึงคราวต้องเดินจากกัน ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ ยังไม่พร้อมทำใจ อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ เอาละค่ะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเพลงอย่าบอกฉันว่าให้ไปนะคะ เป็นเพลงประกอบละครเรื่องคุณชายรณพีร์ที่เพิ่งจบไปเนี่ยง่ายมากๆเลยเพียงแค่รู้จักคอร์ด 8 คอร์ดนี้นะคะ เริ่มต้นในคอร์ดแรกคอร์ด C ค่ะ ตามด้วยคอร์ดที่ 2 คอร์ด E minor 7 คอร์ดที่ 3 คอร์ด A minor คอร์ดที่ 4 D minor คอร์ดที่ 5 A 7 คอร์ดที่ 6 F คอร์ดที่ 7 G และคอร์ดที่ยากที่สุดสำหรับวันนี้คือ F minor ตืดตืดตืดแบบนี้นะคะ pattern ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็น pattern แบบดีดลงอย่างเดียวค่ะ เราจะเลือกดีดลง 4 ทีก็ได้นะคะ แล้วเปลี่ยนคอร์ดโปรดทบทวน 3 4 E minor 7 2 3 4 หากเยื่อใยเธอนั้นยังมีให้การ 4 2 3 4 ใครอยากดีดแบบเกานะคะ ก็จะใช้วิธีการเกาแบบนี้ก็ได้ค่ะ จับคอร์ด F เอาไว้แล้วก็เกา 4 3 2 1 2 3 2 รอบแล้วเปลี่ยนคอร์ด 4 3 2 1 2 3 แล้วเปลี่ยนเป็น E minor 7 D minor แล้วเป็น C 4 3 2 1 2 3 แบบนี้เป็นต้น ส่วนท่อนฮุกนะคะ ก็จะดีดลงแบบเดียวก็ได้ เพลงนี้เน้นอารมณ์ค่ะ เอาเป็นว่าใครที่อยากเล่น ลองเล่นดูไม่ยากเกินไป ติดตาม Apple Show ต่อได้ในนี่เลยค่ะ facebook.com/fan Apple Show หรือใครจะเข้าไปดูที่ YouTube ก็ได้ youtube.com/superappleShow ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าบอกฉันว่าให้ไป อย่าผลักไสได้หรือเปล่า ความรักระหว่างเรานั้นยังไม่ถึงคราวต้องเดินจากกัน